สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกครั้ง ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆกีฬาต่างชาติ มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆของแฟนๆวอลเลย์บอลแคนาดา เวียดนาม และฟิลิปปินส์ครับ ก่อนเกมแรกในรอบที่ 2 จะเริ่มทำการแข่งขัน โดยเกมแรกในรอบที่ 2 ของทีมสาวไทยจะพบกับแคนาดา ซึ่งจากสถิติการพบกันมานั้น แน่นอนว่าทีมสาวไทยมีสถิติที่เหนือกว่าทีมชาติแคนาดา โดยเจอกันทั้งหมดเพียง 3 ครั้ง และก็เป็นทีมสาวไทยเอาชนะไปทั้ง 3 ครั้งครับ ซึ่งแมตช์ล่าสุดที่เจอกันคือรายการวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2022 ที่เพิ่งจะจบไปไม่นานมานี้ โดยทีมสาวไทยก็เอาชนะแคนาดาไป 3-0 เซตครับ ส่วนอันดับโลกปัจจุบันของทั้ง 2 ทีมนั้น ทีมสาวไทยอยู่อันดับที่ 13 ของโลก ส่วนทีมแคนาดาอยู่อันดับที่ 15 ของโลกครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลแคนาดา เวียดนามและฟิลิปปินส์กันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะแสดงความคิดเห็นกันไว้อย่างไรกันบ้าง ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมสาวไทยกับแคนาดาจะเริ่มขึ้นในวันที่ 4 ตุลาคม เวลา 20 นาฬิกา ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลแคนาดากันก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์ของแฟนกีฬาคนแรกครับคอมเมนต์เอาไว้ว่า การแข่งขันสำหรับรอบ 2 นี้เหล่าสาวๆทีมแคนาดาจะต้องพบกับเกมที่ยากขึ้นมหาศาล กับทุกทีมที่พวกเขาจะต้องเล่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นไทยแลนด์ โดมินิกัน ตุรกี และโปแลนด์ หวังว่าสาวๆจะสู้อย่างเต็มที่ และไม่ต้องกังวลกับผลลัพธ์ของมันในตอนจบ คอมเมนต์ของชาวแคนาดาคนต่อมานะครับ กล่าวถึงทีมสาวไทยเอาไว้ว่า ทีมไทยมีความว่องไวกับเกมการเล่นของพวกเขา และพวกเขาดูสดใสท่ามกลางการแข่งขันที่ตึงเครียด คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง แต่ขอให้สาวๆทีมแคนาดาโชคดี และคอมเมนต์ของแฟนกีฬาคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่าสำหรับฉันการที่แคนาดาผ่านเข้ารอบมาเล่นในรอบที่ 2 ได้ มันก็ยอดเยี่ยมมากแล้ว ฉันขอให้ทุกคนโชคดี จงเล่นให้สนุกนะสาวๆ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ พวกเราไม่เคยชนะทีมไทยได้เลยนะ ฉันรู้สึกแปลกใจถึงสาเหตุนี้ แต่เมื่อฉันได้ชมการเล่นของทีมไทย มันก็ชัดเจนว่าทีมไทยดูดีกว่าเราจริงๆ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ หวังว่าสาวๆของเราจะสร้างความยากลำบากให้กับพวกเขาได้บ้าง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ลุยเลยสาวๆทีมแคนาดา คอมเมนต์ของคนถัดมาครับบอกว่า ฉันจะรอชมการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นนี้ที่บ้านของฉัน และฉันจะส่งเสียงเชียร์ทุกคนจากที่นั่น คอมเมนต์ชาวแคนาดาคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่า ทีมไทยพวกเขาเอาชนะทีมใหญ่ๆมากมายพวกเขาเหนือกว่าเรามากๆทำให้เต็มที่เพื่อชาวแคนาดานะสาวๆ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฉันลำบากใจที่จะต้องดูทั้งสองทีมที่ฉันรักต่อสู้กันในแมตช์นี้ และคอมเมนต์ของชาวแคนาดาคนต่อมาครับได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันอดใจรอที่จะรับชมแมตช์นี้ไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่าสู้ให้เต็มที่นะสาวๆไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ยอมแพ้กับมัน และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวแคนาดาคนสุดท้ายนะครับคอมเมนต์เอาไว้ว่าโอ้พระเจ้าแคนาดาพบกับไทยแลนด์ฉันรู้สึกคิดถึงเมืองไทยขึ้นมาอีกครั้ง ต่อมานะครับมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามกันบ้างนะครับคอมเมนต์แรก ฉันคิดว่าทีมไทยจะชนะแคนาดาได้อีกครั้งในแมตช์นี้แคนาดาเป็นทีมที่ไม่อันตรายมากนัก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ทีมไทยมีโอกาสชนะสูงทั้งแคนาดาและเยอรมันพวกเขาอาจจะมีโอกาสเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายด้วยนะ คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมาครับบอกว่า2เหตุผลที่ไทยแลนด์จะชนะแคนาดาคือความเร็วและความหลากหลาย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันจะตั้งตารอที่จะชมการแข่งขันนี้สนับสนุนทีมชาติจากอาเซียน คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่า ไทยมีโอกาสชนะ 70% ทั้ง2แมตช์แรกในรอบที่2และเราจะทราบโดยทันทีว่าจะมีทีมไหนในรอบ8ทีมสุดท้ายบ้าง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฉันเบื่อดราม่าของเหล่าบรรดาแฟนกีฬาเวียดนามมากๆฉันจะรับชมแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ของทัวร์นาเมนต์นี้อยู่ที่บ้าน และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อมานะครับได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า หวังว่าทั้ง3ทีมจากเอเชียจะทำผลงานได้ดีในรอบนี้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ แคนาดาไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งมากนัก เวียดนามก็สามารถสู้กับพวกเขาได้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ปีนี้หวังว่าไทยแลนด์จะเข้ารอบรองชนะเลิศได้เพราะเขาเล่นดีจริงๆในทัวร์นาเมนต์นี้ และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนสุดท้ายครับคอมเมนต์ว่า กลุ่ม E เต็มไปด้วยทีมที่แข็งแกร่งกลุ่ม F ดูเหมือนจะมีหลายทีมที่อ่อนแอกว่ากลุ่ม E มาต่อกันที่คอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์กันอีกสักหน่อยนะครับคอมเมนต์แรก ขอให้โชคดีไทยแลนด์พวกเราสนับสนุนคุณเสมอ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันไม่คิดว่าแคนาดาจะเอาชนะทีมไทยที่ร้อนแรงได้ในตอนนี้ แม้แต่ตุรกีหรือโดมินิกันก็พ่ายแพ้ต่อพวกเขา คอมเมนต์ของคนถัดมาครับกล่าวว่า ทั้งสองทีมมีการเล่นที่ดีนะแต่ฉันคิดว่าไทยแลนด์พวกเขามีเทคนิคมากมายในการจัดการคู่ต่อสู้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ มันจะเป็นเกมที่ยากมากๆสำหรับทีมแคนาดา ที่จะหยุดไทยแลนด์ที่ร้อนแรงมากๆในตอนนี้ ขอให้โชคดีทั้งสองทีม คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า โอกาสเปิดกว้างมากๆสำหรับชัยชนะของไทยแลนด์ ขอให้โชคดีเพื่อนชาวไทยของฉัน คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาครับ กล่าวว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด พวกเราจะสนับสนุนประเทศไทย และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์คนสุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คอมเมนต์ว่า ฉันมั่นใจว่าไทยแลนด์จะชนะแคนาดาได้ในรอบที่ 2 นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวแคนาดา เวียดนาม และฟิลิปปินส์เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ก่อนเกมการแข่งขันของทีมสาวไทยกับแคนาดาจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 4 ตุลาคม เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ